สันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนัพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลกด้วยวันนี้ เฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบธรรมนูจะ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าตักน้ำได้เลยครับ
ขันสาครและที่ตักน้ำนะคะ ได้เดินทางมาถึงแล้ว
เปิดกล้วยก่อน
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เคารพ
ยกออกมาเลยค่ะ
ผู้ว่าไหว้ค่ะหนึ่งครั้ง ค่ะเรียนเชิญผู้ว่าค่ะ ยกออกมาเลยค่ะ